เป็นผ้ามัดหมี่ <coughs> เป็นลายโบราณนะครับ ไม่ค่อยมีใครทอละเนาะเหลือไม่มาก ช่างทอไม่อยากทอกัน เพราะว่าไม่ได้ราคา ขายไม่ได้ราคาทอออกมาไหมเหมือนกันไหมกิโล ไหมดีเช่นเดียวกัน แต่ทอมาแล้วราคามันไม่ค่อยได้ เขาก็เลยไปทอลายที่จะได้ราคาดีกว่า หรือแบบอื่นที่ดีกว่า ก็หายไปหายไปก็นี่เป็นผ้าตกค้างสต็อกอยู่ประมาณ 4 เมตรนะครับ โดยประมาณ หมายเลขอะไรเป็นหมายเลข J3501 ลายกระแอะ กระแอะนี่หมายถึงนกหรืออีกานะครับ กาบินเรียงกันหรือก็ไอกานี่แหละครับ ตัวอย่างนี้แหละครับ อีกานี่แหละครับเป็นขีดขีดนี่แหละครับเขาดูตามสันฐานของรูป ก็เลยเป็นชื่อนี้ผมเดาเอานะ ผมเดาเอาฉะนั้นเป็นสีน้ำตาลเปลือกมังคุด ลายดั้งเดิมเลย ลายดั้งเดิมเลย2 เมตร 3,250 ถ้า 4 เมตรก็เป็น 6,500 ถ้าถามว่าลดไหมต้องติดต่อเข้ามาครับถึงจะลดหรือไม่ลด ใครที่ชอบสีขรึมๆอย่างนี้ ดีเลย นะครับหรือให้ผู้หลักผู้ใหญ่ใส่พอจะมีอายุหน่อยใส่ก็ได้เด็กสาวใส่ก็ได้ผ้าไหมใครใส่ไว้ไหนใส่ก็สวยครับเพราะไหมเนี่ยเวลามันจะเหลือบแสงเนี่ยอย่างสีนี้นะครับเวลาอยู่แสงสว่างมันก็จะเหลือบออกเป็นทองด้วย ออกทองออกน้ำตาล ถ้าไปอยู่สีทึมหน่อยมันก็จะสีมันก็จะมืดลงนิดนึง รับรองได้ว่าผ้าไหมที่ผ้าไหมแท้ๆผ้าไหมทอมือเนี่ย ยืนอยู่3มุมเนี่ยครับจากข้างหน้าเราไปจากหน้าผ้าไหมไปหันหน้าเข้าแสงนะครับให้เขาอยู่ให้เขาเอาหลังเข้าแสง ให้เขามองมาหาเรารับรองเลย3คนที่มองไม่เหมือนกันคล้ายกันแต่ไม่เหมือนกันลองดูสิครับนะครับซื้อไปไปลองดูหรือคุณบอกว่าผ้าที่คุณมีดูแล้วก็แล้วก็เหมือนกันมันจะไม่ว่าจะเดินบนเวทีหรืออะไรก็แล้วแต่เขาเรียกว่าแสงตกกระทบตรงไหนมากตรงนั้นจะสวยเด่นที่สุด อันนี้ก็เช่นเดียวกันถ้าตัดเสื้อก็ได้ ตัดเสื้อก็ได้เป็นผ้าซิ่นก็ได้เป็นผ้าชุดก็ได้ นะครับเพราะมัน4 เมตรสนใจก็ติดต่อสอบถามกันเข้ามาครับสำหรับผ้าอื่นๆที่เห็นอยู่ข้างหลังขายนะครับไม่ได้เอาไว้โชว์ สนใจติดต่อครับ จะเอาลายแบบนั้นก็ได้ อย่างนี้เป็นเรียกว่าลายประยุกต์ อันนี้เป็นลายดั้งเดิม เป็นลายโบราณดั้งเดิม นี่เป็นลายประยุกต์ถ้าถามว่าทางนู้นมีไหมทางนู้นก็มีครับ ทางด้านนู้นก็มีแล้วแต่สีแล้วแต่ลายที่ประยุกต์กันขึ้นมา พื้นฐานของการทำลายก็ บอกไปก็ยาว ฉะนั้นก็ พอไปสังเขป ลองกางดูซินี่ครับ ลายเรียบร้อย จะนุ่งไปวัดไปวาไปทำบุญสุนทานได้เลยครับ จะไปงานแต่งงานอะไรได้เลยครับ ตามที่ปรารถนาเลย ผ้าสีเป็นสีน้ำตาลนะครับเขาเรียกว่าผ้าสีเม็ดมะขามก็เม็ดมะขามไม่ได้แล้วครับมะขามมันเป็นมะขามไม่ได้นะครับมะขามเนี่ยเป็นเม็ดสีเม็ดมะขามเนี่ยมันจะออกสีแดง น้ำตาลแดง อันนี้ออกไหมน้ำตาลไหมต้องบอกอย่างนี้นะครับถ้าใช้ภาษากลางต้องบอกอย่างนี้ เป็นภาษา กลางว่าน้ำตาลไหม หรือสีเปลือกมังคุดมันค่อนข้างจะทึมๆดำๆนั่นแหละครับ ใครที่ชอบอันนี้ติดต่อเข้ามาครับ แล้วพบกันใหม่ในคลิปหน้า ถูกตาต้องใจก็กดไลค์กดแชร์กดติดตามให้อย่างเช่นเคยด้วยกันครับ ขอบพระคุณอย่างสูงครับ สวัสดีครับ